ไม่ฟ้อนไม่ตี มีหลอกล่อเล็กน้อย ยักหน้ากันก่อนเนอะโป๊ะเข้าไปหัวไปหัวเผือกนี่น่ะ เอา โอ้มา เปิดสะพาน ยักหน้ากันก่อนเนอะ เก็บเปลือกมะพร้าวเก็บเปลือกมะพร้าว เก็บเลยเก็บเลย เก็บเลย
ร่วงมันร่วงไม่มีหรอก
โอ้โหช้างตัวนี้สวยจริงๆ ช่างเลือกได้เหมาะสมยิ่งนัก
ช้างเชือกนี้มาจับหน่อยดิ
เอา
แม่เออโกรธเหลือเกิน ไปมอมแมมอย่างนี้เนี่ยเจ้าภาพส่งน้ำให้หน่อยเร็ว้
โอ ยอย่างนี้ต้องอาบแป้ง น้ำเดี๋ยวจะปะแป้งให้
แม่ ได้ช้างมาแล้วแต่ช้างไม่มีตา เอาคุณยายมาปิดตาให้ช้างกันเร็ว
เปิดตาเปิดตาเปิดตา
นึกไปเลยยาย อธิษฐานดีๆนะ
อธิษฐานนะ ช้างตัวนี้เป็นช้างที่มีคุณวุฒิ วัยวุฒิ แล้วก็ทรัพย์ อธิษฐานดีๆช้างเชือกนี้ถือเป็นช้างนำโชคช้างประสิทธิโชค มอบให้ยาย
ในเมื่อช้างตาแล้ว ช้างจะไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้ยินเสียงไม่ค่อยมีหู เอาใครจะติดหูช้างแล้ว
เอาแล้วใครอยากจะติดหูช้างบ้างเนาะ เจ๋งดีกว่าเจ๋งมาติดหูช้างหน่อยดิ เอาเจ๋งมาติดหูช้างหน่อยดิ เอาติดหูช้างหน่อย จะได้ล่วงรู้ จะได้ล่วงรู้ทันคน
มีหู มีตาแล้วช้างจะหายใจยังไงไม่มีงวง
เอามานี่มานี่ มานี่มานี่
มาขอหน่อยช่วยเปิดช้างกันเล็กน้อยร่วมด้วยช่วยกัน
หายใจหอบหอบติด งวงช้างจะได้หายใจสะดวก เหน็บไปเลย อ้าวมีงวงแล้ว
มีงวงแล้ว
มีหูแล้วมีตาแล้ว ช้างขาดงาไปสองข้าง
ขอเชิญช้างมาช่วยแปะงากันหน่อยเร็ว ช้างกับงาเร็วเร็วเร็ว
ช้างตัวนี้
เหมือนจุกจังเลยอ้วนๆเตี้ยๆป้อมๆ มีงาแล้ว แล้วจะขึ้นช้างยังไงยังไม่มีแหย่งเลย เอาติดแหย่งให้หน่อยเร็วเจ้าภาพ เอาติดแหย่งหน่อยเร็ว
เดี๋ยวพระแม่เจ้าติดแงงให้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่มีที่ให้ขี่
ด้วยนามแห่งพระแม่จะติดแหย่งช้างให้กับเจ้าภาพ เป็นแหย่งแก้วมรกต เมื่อช้างครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว สิ่งหนึ่งสิ่งใดจะขาดไปไม่ได้ก็คือควานช้างถ้าไม่มีควานช้างช้างก็จะหลงที่หลงทาง ขอให้ทุกคนผู้ที่มาร่วมงานร่วมกันติดควานช้างนะพระเจ้าค่ะ
ทุกคนเลยค่ะขอเชิญร่วมกันทุกๆคนเลย
เด็ดใบไม้ดอกไม้ได้เลยทุกคนเลย
เด็ดดอกไม้ใบไม้ มาติดได้หมดทุกอย่าง ทุกคนเลย มาไอ้ปองมึงมาด้วย
เขาบอกว่าถ้าไม่มีควาน ช้างจะหลงทิศหลงทาง เมื่อติดแล้วก็อธิษฐานให้ดี ใครที่เป็นเจ้าคนนายคนถ้าติดควาน ลูกน้องจะไม่ทะเลถลายไปไหน
กองลงที่เดียวนั่นแหละ แม่ แม่มานั่งนี่ แม่มานั่ง
แม่ มีหูมีตาแล้วช้าง ถือดอกบัวเตรียมถวายเจ้าภาพด้วย
ข้ามเลยให้ข้ามเลย
แม่ช้างเผือกเชือกนี้ไปขอมาจากท้าวสักกะเทวราช ว่าสมบูรณ์แล้วส่งน้ำแล้วปะแป้งแล้วพร้อมที่จะถวายพระตำหนัก ก็ขอเชิญพระแสงสีอินทราเทพ เชิญลูกมะพร้าวเอก เดี๋ยวพวกเราที่มาร่วมก็จะช่วยกัน
ส่งช้างเผือก
เข้าสู่พระราชวัง ว่าสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภัง ช้างเชือกนี้เจ้าภาพเจ้าที่เจ้าทาง พอใจไหมพระเจ้าค่ะถ้าพอใจและสาธุให้ข้าพเจ้าที ในช้างเชือกนี้ขอถวายแด่พระตำหนัก โอ้แยกนั่นเอง แยกนั่นเอง เจ้าภาพนะครับช่วย ถอนตรงนี้ให้ช้างหนึ่งตัว เอาเจ้าภาพครับถอน ดึงนี่ได้เลยครับ แม่ช้างเชือกนี้อุดมสมบูรณ์เหลือเกินแต่เสียดายเตี้ยไปนิดหนึ่ง ว่าจะทำการถวายช้างเผือกแด่พระตำหนัก ด้วยอิติปิโสวิเศษเส อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธกังโสอิพุทธปิติอิ ก็ขอ ให้ปู่นะจ๊ะหยิบใบเงินใบทองคิดซะว่าเป็นเงินเป็นทองเป็นเงินก็เงิน9 ล้านกองเป็นทองก็ทอง9 ล้านช่าง ขอให้หยิบให้เป็นต้นถุงฝังถุงให้กับช้างสำหรับเชือกนี้พระเจ้าค่ะ
เอายายมาให้ความถุงช้างหน่อยเร็ว
ว่าสิทธินิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาภังอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ ขอใช้พระคาถาพระศิวลีว่านะชาลีติ โอเคจ้าเสร็จแล้วก็ขอพรได้เลย